สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาเข้าป่าอีกแล้วจ้า เข้าป่าอีกแล้วจ้า เข้าป่าอีกแล้ว ฝนก็ปรอยๆ เด้อมื้อนี้พี่น้องจ้า มื้อนี้จะมาหยัง จะมาเลาะดูหาเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูกำลังออกจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกจ้า ฝนก็ตก จะมาเบิ่งว่าสิมีบ่จ้าเนาะ เห็ดหูหนูนี่แหละเนาะ ป่านี่จะมีเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง ใบไม้ก็หล่นบ่ทันได้หมดเลยเดือนนี้ มื้อนี้หนาวๆ เด้ ลืมเอาผ้าพันคอมาอีกต่างหาก มาดูกันว่าจะมีไหมคะเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ไป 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 มันหนาว นี่จ้ะพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู นี่จ้า นี่ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู นี่ นี่แหม นี่จ้า เห็ดหูหนูนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ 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 หมดไป หมดไป ป๊าด เสียงนกพี่น้อง หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า บ่มี นี่จ้ะพี่น้อง ลักษณะป่า ป่าที่จะมีเห็ดหูหนูนะคะ บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นต้นอีหยังจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จะมาเลาะเบิ่งเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง ป่าก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ป่า ค่ะ พี่น้อง อยู่ต่ำๆ แม่เบิ่งแหน่ นี่ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อยก็บ่เอาจ้ะ อยู่ต่ำคัก เอา คือบ่มีล่ะพี่น้อง แต่ว่าหน้ากระเทียมป่าเพิ่นจะออกอยู่จ้ะ ทางนี้ ปีที่แล้วก็ออกอยู่แต่บ่หลายจ้ะพี่น้อง มันบ่มี มันบ่มี เอา คือบ่มีค่ะ เอา คือบ่มีเนาะ บ่มีเลยจ้ะ มีแต่ขอน มีแต่ขอน มีแต่ขอนพี่น้อง มีแต่ขอนนะคะ มีแต่ขอน เห็ดบ่มี เห็ดบ่มีแหม มีแต่ขอน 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 โอ้ย นี่ขอนนี่มีน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเบิ่งแน่ นี่แหม นี่ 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 นี่แหม น้อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ น้อยโพดจ้ะพี่น้อง น้อยน้อยน้อย มันน้อยโพดนี่ เอาใหญ่ๆ เนาะ เอาแต่อันใหญ่ๆ ก็พอจ้า หูนี่ใหญ่เติบ หูนี่ใหญ่เติบ นี่ พอแล้ว มีอีกบ่แถวนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ไม้ขาวๆ นี่ที่เพิ่นออกจ้ะ ไม้มันจะมีดอกสีขาวๆ โอ้ย กอเครือไม้ล้มซะเนาะ พี่น้อง พุ้นเด้ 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 พี่น้อง พุ้นเด้ นู่น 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 เห็นบ่พุ้น เห็นบ่ นี่จ้า นี่จ้า หม่องนี้ดอกใหญ่อยู่พี่น้อง หม่องนี้ดอกใหญ่อยู่ นี่ อันนี้ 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 อันนี้เด้ นี่เด้ ดอกใหญ่อยู่จ้า ดอกใหญ่อยู่จ้า แป๊บหนึ่งนะจ้าเด้อ เอ้า นี่ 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 นี่จ้า เกือบเปื่อย นี่ นี่จ้า เปื่อยแล้วก็มีพี่น้องพุ้นนะ เพิ่นเปื่อย นี่ ได้ซ้ำนี่หนึ่ง นี่ อุ้ย พี่น้องบอก อันนี้ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง อันนี้ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งแน่ นี่ นี่จ้า เอ้ย เนี่ย ใหญ่ ดอกน้อยก็มีจ้ะ นี่ เอาต้นอันนี้เพิ่นก็ออกอยู่อันนี้ ขอนอันนี้ หนาวมากก็ขี้มูกไหลจ้ะพี่น้องเอ้ย เย็น เย็น เย็นมือ เย็นมือจนเจ็บเลย ฝนก็ตกจ้ะ มื้อนี้ตกน้อยๆ มีอีกบ่ มีอีกบ่ ดินหล่มได้หม่องนี้ ดินหล่ม ดินหล่ม หม่องนี้จะเป็นป่ากระเทียมจ้ะพี่น้อง ป่ากระเทียมป่าจ้ะ จะออกเดือนพุ้นละ เมษาพุ้นละจ้ะ กระเทียมป่า นี่อีกจ้ะพี่น้อง เอาเล็มๆ ไปเนาะ เอาไปตากแห้งไว้ใส่ต้มจืดจ้ะ ตากแห้งไว้ใส่ต้มจืดนะคะ นี่ อันนี้น้อยก็บ่เอาดอกจ้ะ เอาอันใหญ่ๆ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้แห้งดีดีจ้ะ เนี่ย นี่ แห้งดีดีพี่น้องจ้ะ อันนี้แห้งดีขนาดเลยนี่ อันนี้น้อยก็จะบ่เอาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย นี่แหละเพิ่นจะออกได้ต้นขาวๆ จังซี่จ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นจะเป็นดอกสีขาวๆ โดยดอกเพิ่น แล้วก็อีกต้นอันหนึ่งก็มีอยู่จ้ะ ต้นไม้อีกอันหนึ่งก็มีอยู่ แต่ส่วนมากมันก็จะออกในต้นขาวๆ จังซี่ล่ะ กาบเป็นกาบๆ นี่ นี่ นี่อีกจ้ะพี่น้อง นี่ อึ๊บ อันนี้หลายๆ อันแต่เพิ่นน้อยพี่น้องนี่เบิ่งนะ เพิ่นน้อย เพิ่นน้อย ใหญ่ อันน้อยก็เอาไว้นี่แหละจ้ะ โอ๊ย อันนี้เอาได้อยู่นี่ นี่ เอา ไม้ของผม เอ้า เสียงหยังเนาะ นี่พี่น้อง นี่จ้า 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 อันนี้แห้งนี่ดีนี่ นี่ นี่เห็นบ่ แดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว เนี่ย หมดไป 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 เอาแดดส่องตาเนี่ย มาเห็นเห็ดแล้วบัดทีนี้พี่น้อง เนี่ยไม่เห็นเห็ดแล้ว แดดส่องตา นี่พี่น้อง นี่อีกจ้า อันนี้ดอกงามอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ นี่จ้า อันนี้หม่องนี้ดอกงาม นี่ นี่ ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ จ้า เอา กาบออกมานำ เนี่ย นี่ นี่ อันนี้มันเปื่อยพี่น้อง บ่เอา บ่เอา เปื่อย เปื่อย นี่ได้อยู่ นี่พี่น้อง นี่จ้า